ผ่านไป 5 ตอนแล้วนะครับ เรามาติดตามพัฒนาการของเจ้าบ็อบบาซูก้ากันซะหน่อยดีกว่า ใน part ที่ 1 เนี่ยเรียกได้ว่ายังครบเครื่องเรื่องความกากครับ จบสกอร์ก็ไม่คม พอได้ลงสนามก็ไปวิ่งหลงตำแหน่งชนเขามั่วตัว จังหวะการเข้าสกัดก็ยังขาดขาดเกินๆ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์จนสามารถยิงประตูแรกในชีวิตการค้าแข้งของตัวเองได้ครับ ต่อมาใน part ที่2เนี่ยเจ้าบ๊อบประสบปัญหาเรื่องความแม่นยำในการ cross ให้เข้าเป้าอย่างมาก จนทำให้ทีมเสียโอกาสไปหลายต่อหลายครั้ง แถมยังมีจังหวะเข้าบอลพรวดพลาดจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามอีก แต่ถึงกระนั้นเจ้าบ๊อบก็ยังใช้เวลาว่างไปฝึกทักษะการยิงฟรีคิกอย่างหนักครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโค้ชยังไม่ให้ยิงจริงสักที มาใน part ที่ 3 และ 4 เนี่ย เจ้าบ๊อบเริ่มมีพัฒนาการขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ไม่ว่าจะการจบสกอร์ที่เฉียบคมขึ้น การ cross บอลที่ต้องบอกว่าเข้าเป้ารัวๆ รวมไปถึงการสกัดบอลที่ต้องบอกว่าดูจะมีภาพขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผม นี่ยังไม่รวมเรื่องของความฟิตทางด้านร่างกายนะ ที่แบบหลังๆมาแม่งแข็งแรงขึ้นมากนะครับ มันจึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า แรกๆขำหลังๆแข็งแรง แต่ในโลกของกีฬาไม่มีใครเก่งพอที่จะหยุดซ้อมได้หรอกครับ เรามาซ้อมกันหน่อยดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับที่ต้องถือว่ายังเป็นจุดบอดอยู่นะ ยังไง โอเคสวยครับ ผมว่า trick เลยนะ คือต้องรีบ เข้าไปแย่งก่อนเว้ย คืออย่าให้มันเข้ามาในกรอบอะ พยายามแบบว่าพอมันใกล้มาถึงกรอบปุ๊บเราพุ่งเข้าไปแย่งเลยนะครับผม เนี่ยแบบเนี้ยโอเคสวย มาเดี๋ยวผมเฝ้าหน้ากรอบเลยดีกว่า เอาเฮ้ยแล้วบอล2ลูกแล้วเนี่ยโอเคสกัดแม่ง2ลูกเลยแล้วกัน <laughs> เริ่มต้นด้วยความสวยงามเก็บ A ครับนี่เรายังไม่เคยฝึกเลี้ยงบอลเลยเหรอวะเนี่ยก็อย่างว่าเนาะคือตำแหน่งนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการเลี้ยงบอลเท่าไหร่เน้นวิ่งเติมเน้นการเขาเรียกว่าอะไรอาศัยจังหวะจากโคนนะครับผมการไปกับบอลเนี่ยถือว่าใช้น้อยนะครับถ้าเทียบกับหลายๆตำแหน่งที่เราเคยเล่นมาแต่ว่าฝึกไว้หน่อยก็ดีนะครับโอเคปั๊บเลาะเลื้อยอ้าวเหี้ยผิด <laughs> ตามไปวนตรงนู้นก่อนโอเคปั๊บ อ๋อถ้ากด R2 แล้วมันจะเร็วขึ้นโอเคโอเคโอ้แบบนี้หวานแบบนี้หวานเลยโอเคแป๊บนะซ้อมอันแรกได้ Manager Rating บวก6ทำไมอันเมื่อกี้มัน0วะคือโค้ชมองดูอยู่แล้วมันไม่พอใจเหรอรบกวนดูใหม่หน่อยครับโค้ชว่าผมซ้อมดีแค่ไหนแล้วโค้ชยืนอยู่ไหนวะเนี่ยเอาทีอย่างเงี้ยไม่มาเฝ้ากูซ้อมเอาไม่เป็นไร เอาเราซ้อมเพื่อตัวเราเองนะครับโอเคสวยมาเด้ โอ้แบบนี้หมูมีเส้นบอกแบบนี้หมูอ่ะฮะ ไอ้อะเฮียอะไรวะน่ะ เกมดี e-sport เมษาหน้าร้อนนอนอับชื้นใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เหล่าบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายก็อย่าลืมดูแลสุขภาพน้องชายน้องสาวกันด้วยนะครับเพื่อการเล่นน้ำอย่างสะอาดมั่นใจไร้กลิ่นอับและด้วยนวัตกรรม SAFETECH นะครับผมกันน้ำ 100% พกติดตัวไปได้ทุกที่แถมยังทำความสะอาดง่ายใครที่สนใจอย่าลืมไปอุดหนุน KAÏ GROOMING กันนะครับผมของแท้ต้องซื้อจากที่ร้าน KAÏ GROOMING เท่านั้นนะตอนนี้เขาออกกล่องแบบใหม่มานะครับผมเพื่อให้มันโดนก๊อปยากขึ้นนะครับ <laughs> แหมของปลอมเยอะจริงช่วงนี้ของก็ดีอะเนาะทำไงได้ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมเล่น EAFC แม่งก็มีแต่บั๊กใครที่อยากพบรักก็ขอให้กดไลค์คลิปนี้นะครับ <laughs> เอาก็ยังไหลไปได้เว้ยมาลุยกันครับเกมแรกวันนี้ภารกิจขอเก็บเรตติ้งเต็ม 10 ไปเลยแล้วกันเกมเริ่มครับวันนี้ประเดิมด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เรามาเจอกับ SK สตรวมกัดนะครับผมทีมจากลีกออสเตรียนะถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเขียนแบบมันจะสตวมการ์ดหรือสตวมการ์ดวะเพราะอย่างสตูดการ์ดอะใช่ไหมล่ะมันถ้าเราไปเรียกสตูดการ์ดมันก็แปลกๆมาตินโอเดการ์ด <laughs> บางกอกการ์ดอะไรเงี้ยเหรอเอาจังหวะนี้ก่อนโอ้โหเกือบโดนแย่งคาตีนครับแต่ว่ายังแก้ไม่ได้บ๊อบสวยครับรันให้ไปน้ำชาแทงไปที่โดนแย่งเร็วครับจังหวะนี้ โทษทีน้องพี่ซ้อมเกมรับมา มาดิสวยพ่อฝากด้วยพ่อ เอ้ยโอเค รันครับให้ไป ไบเออร์ รันเฮ้ยผมยืนว่างๆง่ายๆไม่ยอมให้วะนะพอแบทครับ ให้ไปตรงกลางโอ้โหทางทีมเยือนนี่ก็ต่อบอล นั่นไงใครปล่อยหลุดมาวะน่าโอ้โห 1-0 เลยครับกูก็ประคองตั้งนานเอามา เราโดนนำเร็วเราอ่ะแม่งจบครึ่งแรกแล้วเหรอวะก็ไม่เร็วนะ <laughs> เอาถือว่ายังมีเวลาแก้ตัวครึ่งหลังครับมาดูกันครับว่าบ๊อบบาซูก้าจะเรียกฟอร์มเก่งจาก part ที่แล้วได้หรือเปล่าครึ่งหลังเริ่มครับเฮ้ยอย่าเพิ่งเท้าใส่เอวสิบ๊อบ มันดูแบบมันดูไม่มี passion ดูไม่ฟิตนะครับ บาซูก้าเล่นกับเดมี่ครับข้างหน้าทำท่าวิ่งลองตักเผื่อๆไปใหญ่อยู่แล้วโอ้โหได้ไหมมาดิวะตัวเล็กแล้วไงวะขึ้นได้หมดอะจังหวะนี้ฮอร์แวตสวนเร็วครับโอ้โหแล้วลง <laughs> ไอ้เหี้ย แย่โอเคประคองไว้กลับตำแหน่งทันครับบ๊อบจังหวะนี้เกมตรงกลางครับฮอร์แวตให้ไป ชุกวัวนี่ทางซ้ายจะกระชากหรือเปล่าจะมาเปล่าไม่กล้ามาโอ้โหแน่จริงมึงอย่าต่อบอลกันดิมึงดวล 1-1 กูดิโบวิ่งครับโบวิ่งอ้าวอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห super save จากโคเบลครับทางดอร์ทมุนด์เปลี่ยนยูเลียนบรันด์ออกนะครับผมโอ้โหเอาตรงๆนะอย่าหาว่ากูอกตัญญูเลยนะ <laughs> แต่ว่า นั่นแหละ <laughs> เอ้ย โอเค เอาแล้วทำไมกูมาอยู่ฝั่งขวาวะเนี่ยเอาไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วขึ้นก่อนเพราะว่าจังหวะมันได้นะครับเอาละครับเกมบุกทางขวาของทางดอร์ทมุนด์ปาดเกากรอสเราต้องสอดมาตรงกลางหน่อยเอ้ยสวยนั่นแหละครับตัดซ้ายโอ้โหไม่ทันเสียดายเวลาจะหมดแล้วเฮ้ยเอาหน่อยช่วยน้องหน่อยเดี๋ยวน้องหน้าแหกอดีมี่ครับโอ้กูต้องช่วยตัวเองละมานั่นแหละ ข้างในกูไว้ใจพวกมึงได้ไหมเนี่ย แทง ยิง มาดิวะ 1-1 ครับผมจาก assist ของบ๊อบบาสกู้ครับโอ้โห โอ้ยถ้ายิงไม่เข้านะไม่ใช่อะไรนะไอ้กูราซี่เนี่ย part ที่แล้วอะ จอๆกว่านี้อีก <laughs> แม่งยิงออก ฝืนไปสุดเส้นหลังฝืนไปสุดเส้นหลังแล้วหักให้เพื่อนยิงนั่นเลยครับโอ้ฮะ เฮ้ยเวลาไม่หมด สาดเลยสาดเลยสาดโอ้โหแม่งไม่ทันจบเกมการแข่งขันที่ Signal Iduna Park ครับถือว่ารอดไป <laughs> เรตติ้ง 7.5 ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูครับสภาพโอ้โหห้องแต่งตัวแทบจะไม่อยากมองหน้ากันเองนะครับผมเฮ้ย เอานะอย่างน้อยก็ไม่แพ้ค่าแรงตอนนี้ได้มา 25,000 ต่อสัปดาห์นะครับโอ้โหชาตินี้กูจะได้ช้อปปิ้งไหมเนี่ยเฮ้ยแต่จะว่าไปทุกคน13นัดที่ดอร์ทมุนด์ส่งบ็อบบาซูก้าลงเนี่ยไม่เคยพบความพ่ายแพ้เลยนะครับผมเฮ้ยทำเล่นไปนี่มันไม่ธรรมดานะมันผิดปกตินะสำหรับคนตระกูลบ๊อบเนี่ย 13 นัดไม่แพ้เลยเหรอวะไอ้บ๊อบคงคิดในใจนั่นไงใช่ไหมล่ะแล้วทำไมหัวกูแตก <laughs> แชมเปี้ยนลีกเราอยู่อันดับ3โอ้สบายๆถ้วยนี้สถิติการทำประตูเนี่ยบ่งบอกว่ากราบซ้ายของดอร์ทมุนด์นี่โหดมากนะปีกซ้ายยิงไป6แบ็กซ้ายยิงไป5นะครับผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ perk Relentless เนี่ยนอกจากมันจะช่วยเรา recovery ได้เร็วในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วมันยังช่วยให้เพื่อนร่วมทีมแม่งอึดขึ้นด้วยนะครับผมในการที่จะช่วย press อันนี้เป็นบ๊อบสาย buff นะนี่ส่วนในตรง anticipate เนี่ยมันก็ดีนะจังหวะเข้าปะทะมันชัวร์ดีแต่วันนี้ผมขอลองเปลี่ยนไปใช้เป็น intercept บ้างอยากรู้ว่าไหนมันดีกว่ากันนะครับจริงๆถ้าช่อง perk พอผมก็อยากใส่ทั้ง2อันแหละตังค์มีเท่าไหร่เนาะอยากช้อปปิ้งเพิ่มแล้วเนี่ย300,000เองเหรอโอ้โหลงทุนความเสี่ยงต่ำไว้สักหน่อยก็ได้วะได้น้อยแต่ว่าได้แน่นอนเพราะจากสถิติที่ผมลงทุนในตระกูลบ๊อบมาเนี่ยเจ๊งหมดเพราะผมชอบไปลงไอ้ความเสี่ยงสูงไงความเสี่ยงกลางบางทีก็เจ๊งนะแต่ไอ้ความเสี่ยงต่ำแบบเนี้ยถ้ายังเจ๊งอีกกูว่ามึงไม่ต้องทำแล้วนอนอยู่เฉยๆจะกำไรกว่ามาลุยกันต่อในเกมที่2ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามแม่ว่าอารีนานะครับผมโอ้โหแล้ว หิมะตกอีกตายแล้วเอาไม่เป็นไรเกมเริ่มครับบาซูก้าโอ้โหวันนี้ดอร์ทมุนด์มาในชุด third kit นะครับผมแปลกๆเหมือนกันนะแต่คือ third kit ทั้งทีมมึงก็ยังสีเหลืองแล้วนะ <laughs> รอสให้ไปน้ำชานี่ผมไปดูมาแล้วตำแหน่งที่เขาเล่นคือ CM นะครับผมก็ถือว่าอะไรอ่ะ ขอในครั้งแรกของทางเจ้าบ้านครับเลือกโยนบ๊อบมงยิงเอ้ยอย่ามาแย่งผมสิผมยืนตำแหน่งได้เปรียบกว่าเอาจังหวะนี้กูเป็นแบ็คขวาจำเป็นก่อนแล้วกันไปครับ อย่ามาเร็วจังเอาได้อยู่กูแข็งแกร่งโทษทียังไงครับตัดซ้ายแล้วมีเหลี่ยมปรัน โอ้โห ดูดิ โอ้โหการเทคตัวนี่คือไม่มีใครเอาบ๊อบลงจริงว่ะโอ้โหแล้วคือที่เยอรมันนี่หิมะคือตกหนักชิบหายหลังสนามนี่คือแบบว่าโอ้โห กูอยู่เมืองไทยกูอยากไปคุกเล่นเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้น้ำชาเมื่อกี้สวยมาก แทงพี่นั่นแหละโอ้โหใส่สกอร์ดิครับรออะไรล่ะโอ้โหเซฟครับเซนเนอร์ อิเลียดครับให้อามิรี เฮ้ย หายละ โอ้โหโดนว่ะ โอ้ยเนาะ 1-0 เลยครับไมล์05ขึ้นนำไปก่อนจากลูกเรียดสุดคมของเขาคนนี้โอ้โหโคเบลทิ้งตัวปัดไม่ทันครับแต่ว่าเซนเตอร์ก็ ยืนอยู่ทั้ง2ตัวปล่อยเขายิงมาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาบอลตกใส่ตีนมานี่โอ้จานโอ้จบครึ่งแรกครับผมอ่ะไปว่านต่อครึ่งหลังครับซาบิเซอร์ เอา ตรงกลางสอดได้โอ้โหว่างนั่นแหละเหลี่ยมนี้แหละมึงดีด บ๊อบ สวย เอมี่ ให้กูราซี่ครับ มาเป็นแผงเลยพี่มาเป็นแผงเลย ตัดเข้าในหลอกกูราซี่ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยแม่งช้ากูไปเองก็ได้เข้าซ้ายเองล็อกเองล็อกเองแล้วตบเข้าไปกูราซี่ยิง หนึ่ง assist ครับผมโอ้โหแล้วได้อีกหนึ่ง cross ครับวันนี้ลูกนี้ถ้ามึงยิงไม่เข้านะ <laughs> โอ้โหกูคงกรี๊ดดังกว่าเมื่อ part ที่แล้วอะนะครับ เอาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามตีเสมอได้สำเร็จครับจากบ๊อบบาซูก้าเลยลูกนี้บ๊อบทำเองชงเองแค่ไม่ได้จบเองเท่านั้นเอง เข้า3ตัวพร้อมกันหลุดมาจังหวะนี้ยังไงเนเบิลให้ตรงกลางครับ อามิรี ยิง ฮะเฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ โอ้โหบทจะโดนโคเบลผีจับยัดซะงั้นครับนี่คือยืน blocking ตามตำแหน่งกันหมดแล้วนะแต่ว่า มันก็ยังพุ่งเข้าตะข่ายไปได้นะครับลูกนี้ คูราซี่ เอาอเดมี่สอดเข้ากลางเดี๋ยวผม ต้องไปแทนตำแหน่งคูราซี่ซะหน่อยเอาอะไรวะเนี่ย เอาได้อยู่อเดมี่ เฮ้ยเอา ยิงโอ้โห ยังคลาสครับบ๊อบบาซูก้า ยังไงไอ้หนุ่มโอ้โหดูท่า <laughs> จังหวะมันงงๆครับแล้วคือบอลมาที่ตีนแล้วแบบ ล็อกหลบสวยมาก <laughs> บอกตรงลูกนี้ล็อกได้เพราะตกใจ <laughs> ล็อกขวาแล้วจิ้มซ้ายประตูก็ไม่ทันละครับยังไงครับอเมรี่เปลี่ยนตำแหน่งกูตำแหน่งกูโอ้โหขอบคุณครับสเตอร์เบกที่ช่วยซ้อนให้เอายาวเลยกันจังหวะนี้5 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาครับเบอร์ซี่ กูมั่วบ้านงานเลย <laughs> กูมั่วบ้านงานเลยมาแล้วบ๊อบอุ้ยซ้ายซ้ายหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ายซ้ายยังได้อยู่โอ้ยเพื่อนล้ำหน้าไปเปล่าวะเนี่ยให้ก่อนยิงโอ้โหเอา corner ครับยังไงครับจะเล่นสั้นเล่นยาวเล่นสูตรเล่นเสิร์ตอะไรก็ เฮ้ยเฮ้ยชงมา ยิงเฮ้ยฉลับโอ้โหเอาบอลชิบหายละแก โอเค ไปครับไปครับเดี๋ยวขอฝากบอลหน่อย นั่นแหละข้างใน โอ้ อย่าเสียอย่าเสียเอาเฮ้ยโอ้ยเอาหวานรอใครก็ได้รอยิงใครก็ได้รอยิงแม่งไม่มีใครยิงเลยโอ้ เอ้า ยังไม่จบเหรอ ชิบหายแล้ว เฮ้ยยิง วู้ มาเลยวะโอ้ยกูนี่อยากจะลงไปวิ่งด้วยเลย <laughs> โอ้ในที่สุดครับผมโอ้สะใจจัด <laughs> ผมมันนึกว่าเกมจบไปแล้วเพเมื่อกี้แต่กลายเป็นว่า กุลซี่เอาให้ครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับผมที่สนามแม่ว่าอารีนานะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ช่วงท้ายแม่งโคตรมันเลยนะครับ เรตติ้งนี่ต้องพุ่งหน่อยนะบ๊อบโคตรทุ่มเทดูสิเสื้อกูเปื้อนไปหมดขนาดพื้นแม่งหิมะนะ <laughs> เสื้อกูยังดำได้นะครับอาจจะเฮ้ยอุ้ย 9.1 ครับผม MVP วันนี้เป็นกูราซี่โอ้โหเฮียน้อยใจว่ะเนี่ยแหละนะคนเล่นตำแหน่งแบ็คมันถึงไม่ดังสักที จะมีสักคนไหมที่เดินมาชื่นชมกูด้วยความใจจริง ได้ skill point มาอีก 3 นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ finishing 36 โอเค กูไม่สงสัยละ ถึงว่าทำไมมันยิงยากยิงเย็น ลูกจอๆในกรอบนี้ โอ้โหนะ แต่ลูกนอกกรอบเรายิงโอเคนะ เพราะว่าค่า long shot เรา 71 นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใส่ finishing ไปซะหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีด้านล่างแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่าเอานี้ออกแล้วใส่ด้านล่างไป 2 น่าจะได้เยอะกว่าครับ โอเค 44 ครับ แต้มเศษก็ไปใส่ volley แล้วกัน ผมลืมอวดสตั๊ดใหม่นะครับผม โอ้โห ลายนี้ผมแบบโคตรชอบอะปลายสตั๊ดเนี่ยเหมือนลูกหัวกระสุนบาซูก้าเลยนะครับผม เห็นมีคนบอกว่าให้ผมลองเปลี่ยนท่าวิ่งของเจ้าบ๊อบบาซูก้านะครับผม เพราะว่าท่าเดิมที่ใช้เนี่ยมันดูไม่ค่อยพริ้วอะเนาะ ตัวมันดูแข็งๆใช่ปะแต่ผมว่ามันดีนะ ผมรู้สึกว่าผมใช้ท่าวิ่งเนี่ยจังหวะ tackle จังหวะอะไรมันดูมั่นคงอะหรือจะเอาท่านี้อะ <laughs> แม่งเหมือนย่องไปฆ่า มันมีอยู่ท่าหนึ่งที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่านักเตะมันวิ่งเร็วขึ้นมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะเนี่ยท่าเนี่ย <laughs> ดูดิ ใครที่จำได้นะครับ what if ไอตอนไอความเร็วอะทีมฝั่งจอมยุทธผมใช้ท่านี้แหละคือแบบโอ้โหแม่งวิ่งเร็วกันชิบหาย เป็นท่าที่ซอยขาเร็วมากนะครับผม แต่ว่าผมใช้ท่าเดิมมาดีแล้วเราเน้นแข็งแกร่ง แล้วทุกคนดูดิพอผมจับมันใส่แขนสั้นเนี่ยโอ้โหแขนเบิ่มเลยนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยผมชักไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่างแขนกับขาเนี่ยอันไหนมันใหญ่กว่ากันวะแขนอวบตูดใหญ่โอ้โหแน่นปักไปหมดแขนใหญ่ขนาดนี้เองถึงว่าทำไมจังหวะกระโดดเทคตัวแม่งใครก็เอาไม่ลงแต่ขาแว่น OPHTUS เนี่ยไม่ต้องใหญ่เท่าแขนในบ๊อบก็ยังแข็งแรงได้นะครับผมโอ้โหดูดิแบบยืดหยุ่นอีกต่างหากนะ เพราะเขาใช้วัสดุอย่าง Exhaust Stainless Steel ครับผมในการขึ้นรูปและผลิต ซึ่งมันทำให้ตัวขาแว่นเนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่ง่ายนะครับ คุณลองนึกภาพสิ ถ้าเกิดว่าขาแว่นมันใหญ่เท่าแขนในบ๊อบอะต่อให้แข็งแรงแค่ไหนมันก็ไม่สะดวกที่จะใส่เท่าไหร่นะครับ นี่ขนาดรวมน้ำหนักของเลเรจิน่าเอ็กแอมเบอร์เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเบาอยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแว่นกรองแสงที่เอาไว้ป้องกันสายตาจากแสงสีฟ้าเนี่ยอย่าลืมทักเพจ OPHTUS ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมและอย่าลืมใช้โค้ดZEAN FIFA ด้วยนะครับคุณจะได้รับส่วนลดอีก 100 บาท เกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ มากันที่สนามซิกนอลอิดูนาพาร์คโบรุเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟรายบวกครับ บ๊อบ ให้ไปที่ปาร์ตเกาครอสโทษพี่ไอ้เหี้ยเอ้ยมัวตำแหน่งอีกแล้วน้ำชาวางออกขวาไปยังไงครับจังหวะนี้เบนจามินปาวา เลื้อยไปสุดแล้วจะเอาตัวรอดมาได้หรือเปล่าโอ้โหโดนแย่งไปดื้อๆเลยครับจังหวะนี้แล้วคือวันนี้เราได้เล่นกับพ่อด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวช่างพ่อก่อนจังหวะนี้เติมก่อนเฮ้ย ยิงโอ้โหจะผ่านไปได้นะมีลุ้นเลยครับลูกนี้แต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ฝากเพื่อน ไหลคืนยิงโอ้โหเอายังไปเข้าทางเพื่อนยิงปัดได้ครับโอ้โหตอนนี้คือผู้เล่นดอร์ทมุนด์ขึ้นมาแบบแทบจะอยู่ในแดนของไฟบวกกันหมดแล้วนะครับผมสวยจังหวะนี้ข้างในมีไหมกระชากโชว์โอ้โห เหลือเกินโอ้โหแม่งขายาวแม่งเอ้ยได้โปรดอย่าให้ต้องโดนก่อนถึงจะตื่นกันนะครับผม ให้มันตื่นตัวหน่อยแล้วเอา โอเครับสบายครับโคเบลคว้างเร็วเลยพี่เดี๋ยวผมพาบอลขึ้นมาเองนั่นแหละครับบาสก้าลากมีพื้นที่ทางปีก็ดึงตัวกบให้อยู่โอเค สวย เฮ้ยสวยมากนั่นแหละข้างในมีใครเปล่า มีไหมมีฝากโอ้โหแม่งมาจากไหนวะน่ะต้องตามแก้ครับบ๊อบสวยไม่ยอมหรอกเว้ยโอ้โหแม่งปล่อยออกไอเวน มาดิมาดิมาดิ แม่งผมแบบแย่งบอลจากมันไม่ได้เลยอะเร็วจัดนะครับอ้าวจบครึ่งแรกครับผม ได้วิ่งอีกแล้วโอ้โหมันจะเร็วไปไหนวะเนี่ยกูว่ากูเร็วแล้วนะโอ้โหความเร็วคนละเรื่องเลยครับอัพเลอร์ อันนี้ไม่ได้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ย โอเคโอเค ยังเอาตัวรอดไปได้ครับบ๊อบมาดิกูขอพามึงวิ่งแข่งบ้างมา เอา สวยงามเคาะโอ้โหเกือบไม่รู้กันแต่แก้ได้สวยมากเดมี่ไหล เอาได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเคาะอู้ เอาสวยเลยกูยัดเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วเป็นประตูครับลูกนี้ 1-0 จากบ๊อบบาซูก้าครับ เฮ้ยมันเข้าไปได้ไงวะน่ะ <laughs> ผมว่าผมยิงแบบไม่มีเหลี่ยมมุมเลยนะ โอ้โห ด้วยความแรงของลูกบอลเหรอครับดูวิ่งมาแล้วกด ตั้ม โอ้โหทะลุเข้าไปเลยเป็นนักเตะที่ค่าจบสกอร์36แต่ยิงแทบจะเป็นดาวซันโวแล้วตอนนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโคเบลปัดสวยครับ ขอให้สกัดได้เสร็จกูแน่นั่นไงมาริมเส้นฝั่งขวากูได้ตัดเข้าในหน่อยสวยครับจังหวะนี้ใครจะวัดความเร็วกูมาดิเลียงหน้าเข้ามาบ๊อบบาซูก้าต้องดวลผ่านไป1แล้วจ่ายไหมไม่จ่ายบล็อกผ่านไป2แล้วกดด้วยซ้ายติดตูดใครวะน่ะโอ้โหเสียดาย เฮ้ยพ่องงตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ยพ่อฮัลโหลโอ้โห โอ้โหโคเบลออกมาตัดดีครับเมื่อกี้คืองง <laughs> งงกับลูกชายนะครับผมว่าใครจะเข้าใครจะประคองโอ้โหดีไม่โดนซะลูกนี้แล้วทุ่มไกลระวังเอ้ย ชิบหายโอเค โดนเปลี่ยนออกซะเอ้ยไม่ใช่ดีแล้วมีชี้มือสั่งส่งบอลให้ลูกกูเยอะๆนะ <laughs> สปิเซอร์ สวยครับซ้ายมาข้างหน้าไปนั่นแหละคืนได้สวยครับข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาให้ไวเลยยกมือแล้วมึงวิ่งด้วยดิยกอย่างเดียวได้ไงเรายิง โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งครอสครับผมวันนี้อาจจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีแต่เอ้ยน่าจะจบดีอยู่นะครับโอ้โหจ่ายหักคอลูกนี้ไม่พลาดครับเพอร์ซี่พลาดก็เคยมาแล้ว <laughs> ไม่พูดแล้วกัน โอ้ว้าว นั่นแหละอเดอู้เร็วเกินเพื่อนยิง เรียบร้อยครับผม 3-0 ปิดฝาโรงครับโอ้โหแข่งกันยิงจริงครับริมเส้นฝั่งซ้ายเหมือนทีมกูยิงกันอยู่3คนนะกูราซี่เดยมี่แล้วก็บาซูก้านะครับโอ้โหคนอื่นนี่ แทบจะไม่ทำอะไรเลยนะครับผมแต่ว่ามันช่วยกันเป็นทีมดีนะเพียงแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น3คนหลังนี่แหละครับ เอา น่าจะไม่มีปัญหาครับวันนี้ทด2นาทีครับทางผู้จัดการทีมก็ถอดบ๊อบออกนะครับผมออกมาพักหน่อยดึงเวลาด้วยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรละเก็บเรตติ้งไป 9.5 นะครับสวยงามสถิติสวยงามเหลือเกินนะครับผม10 นัด8 แอสซิสต์ยิงไปกี่ลูกแล้วเดี๋ยวไปดูแต่แอสซิสต์ per match เนี่ยคือ 0.8 นะครับก็คือลงทีเนี่ยแทบจะการันตี1แอสซิสต์ทุกเกมนะครับผมอ๋อนี่ไงข้างล่าง7ประตู <laughs> อันดับดาวซัลโวขึ้นมาอยู่ที่3นะครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาตารางคะแนนเนี่ยโอ้โหหวานฉ่ำครับนำบาเยิร์นอยู่1แต้มเป็นจ่าฝูงครับผมแข่ง11ชนะ8เสมอ3ยังไม่แพ้ใครโอ้โหเฮ้ยแชมป์ไร้พ่ายยังไงนี่ <laughs> แต่เชื่อไหมไอ้ที่ผ่านมาเราเล่นแบบไม่ได้คิดอะไรไงแล้วมันก็ไร้พ่ายแต่พอเราเริ่มคิดว่ามันจะ ไร้พ่ายเนี่ย part หน้ากูว่าพ่าย <laughs>